Hello everyone สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนุ่น และเพื่อนๆป หนึ่งทับสองกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง those are ทุกคนพูดตามครูเลย those are those are อ่าคำว่า those are เนี่ยแปลว่าเหล่านั้นคือนะคะ เหล่านั้นคือ ใช้ยังไง ใช้กับสิ่งที่อยู่ไกลตัวเรา มีตั้งแต่สองชิ้นขึ้นไป อ่า มีตั้งแต่อย่างเช่น ถ้ามีส้มก็คือส้มสองผล อ่า ถ้าเป็นหูก็คือมีหูสองข้างนะคะ ears ตาก็คือ eyes เติม s ด้วย อ่า ตัวอย่างเช่น นี่เราจะใช้สัญลักษณ์ก็คือลูกศรที่มันทำไมคะ ชี้ไกล ดูนะสัญลักษณ์ลูกศรตรงนี้ชี้ไกล ตัวอย่างประโยคอ่านตามครูนะคะ Those are my eyes. Those are my eyes. โอเค แปลว่า เหล่านั้นคือตาของฉัน อย่าลืมนะคะ eyes ต้องเติม s เพราะว่าแปลว่าเหล่านั้น ใช้กับสิ่งที่อยู่ไกลตัวเรามีตั้งแต่สองชิ้นขึ้นไปดวงตาสองดวงตานะคะ ต่อไป มาดูตัวอย่างนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามครูนะคะ Those are my ears. Those are my ears. เหล่านั้นคือหูของฉัน Those are my eyes. Those are my eyes. Those are my eyes. เหล่านั้นคือตาของฉัน ต่อไป Next. Those are my arms. Those are my arms. Those are my arms. เหล่านั้นคือแขนของฉัน
เหล่านั้นคือแข
Those are my hands. Those are my hands. Those are my hands. เหล่านั้นคือมือของฉัน Those are my fingers. Those are my fingers. Those are my fingers. เหล่านั้นคือนิ้วมือของฉัน Those are my legs. Those are my legs. Those are my legs. เหล่านั้นคือขาของฉัน Those are my feet. Those are my feet. Those are my feet. เหล่านั้นคือเท้าของฉัน เอาละค่ะเด็กๆ ฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆห้องป หนึ่งทับสองมากๆ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ See you next time. Goodbye.